เพื่อไทยยืนยันแล้ว วิธีใช้กระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท กดเป็นเงินสดได้ไหม ดูด่วนไม่ดูระวังพลาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ พรรคเพื่อไทยออกมายืนยันเอง กระเป๋าเงินดิจิตอล 10,000 บาท นโยบาย e-wallet กระตุ้นเศรษฐกิจ วิธีใช้เงินกดเป็นเงินสดได้ไหม ชัดเจนเสียทีกับนโยบายแจกเงิน 10,000 บาท ภายใต้รูปแบบการให้เป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดระดับฐานรากทั่วหน้า ให้ทุกคนใช้จ่ายในรัศมีที่กำหนด แต่ก็ตามมาด้วยคำถามมากมายว่า ใช้จ่ายกับร้านอะไรได้บ้างร้านสะดวกซื้อได้ไหม กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ ล่าสุด Facebook พรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความอัปเดตข่าวนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทความว่า ประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยอย่างหนักต่อเนื่องมาหลายปี พรรคเพื่อไทยจึงมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อเป็นรัฐบาลจะเดินหน้านโยบายดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท อย่างเร่งด่วน เพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน บรรเทาปัญหาปากท้องให้พี่น้องประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้ระบบเศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนอีกครั้ง หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทมีดังนี้ 1. คนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไป จะได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทโดยตรงผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล ดิจิตอลวอลเล็ต เพื่อจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิต 2. ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทที่ได้รับมา สามารถใช้จ่ายในรัศมี 4 กิโลเมตร แต่ปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะภูมิประเทศเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนทุกคน 3. สามารถใช้จ่ายได้ภายใน 6 เดือนด้วยบัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน ไม่สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้ แต่หากไม่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชัน จะสามารถใช้จ่ายผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมโค้ดส่วนตัว 4. ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้ จะถูกส่งตรงถึงกระเป๋าเงินดิจิทัลของประชาชน ภายใต้ระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย จึงไม่มีช่องว่างให้ใครฉวยโอกาสหาประโยชน์ระหว่างทาง ปิดโอกาสไม่ให้เกิดการหักหัวคิวในทุกขั้นตอน นโยบายดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทย มุ่งเดินหน้านโยบายเงินดิจิทัลเต็มรูปแบบ ด้วยแนวคิดที่ทันสมัยทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ด้วยทัศนคติเศรษฐกิจรูปแบบใหม่เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติ นอกจากนี้เผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้อธิบายเพิ่มเติมถึงนโยบายนี้ว่าดิจิตอลวอลเล็ตคนไทยทุกคนที่อายุเกิน 16 ปีจะได้เงินดิจิทัล 10,000 บาท ผูกกับบัตรประชาชนโอนเข้าอัตโนมัติเต็มจำนวนงบประมาณทุกบาทใน 560,000 ล้านบาทโอนตรงถึงมือประชาชน การกล่าวอ้างเรื่องการหัก 5% ไม่เป็นข้อเท็จจริงไม่สามารถทำได้ ทุกคนได้ 10,000 บาทใช้จ่ายได้เต็มจำนวน ไม่มีการหักใดๆตามที่กล่าวอ้าง การทำระบบบล็อกเชนเป็นระบบที่สร้างโดยรัฐบาลเป็นระบบบล็อกเชนของประเทศไม่เกี่ยวกับภาคเอกชน ระบบการเงินที่ทันสมัยนี้จะเป็นสมบัติของประเทศหลังจากโครงการนี้เสร็จสิ้น ทั้งหมดเป็นการดำเนินการโดยรัฐบาล สรุปแล้ววิธีใช้กระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท ยังไม่กำหนดวันเวลาเริ่มที่แน่นอน ต้องรอตั้งรัฐบาลให้เสร็จ แต่เมื่อเริ่มนโยบายแล้ว ผู้ได้รับเงินคือคนไทยทุกคนตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไป จะต้องใช้จ่ายให้หมดภายใน 6 เดือน เบื้องต้นนำไปซื้อของได้ในรัศมี 4 กิโลเมตรของที่อยู่ จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันไม่สามารถเบิกออกมาเป็นเงินสดได้ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ